ไม่เช่นอะไรยังเหลือเท่าไรแล้วเฮ็ดขั้นใดบัดนี้
แล้วก็มีกกไฮใหญ่น้ำอยู่หันมีผักน้ำน้ำ
แม่นแม่นพูดเอาตัดละส่วนนั้นก็ได้จากยาวแต่ค่อยว่า
แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเขาจะเฮ็ดอันนี้กัน
เพราะว่าตัดตัดส่วนนั่นได้สามตัวได้สามได้สามพี่น้องเลยเพราะว่าเฮาก็อยากได้เป็นหัวกันไดได้อยากให้กล้ายขึ้นเลยนะ
เออพอแพทย์ไปเลยนะ <laughs> พอแพทย์เมื่อลงพุงเลยเด้อ
อันนี้บ่
เฮ้ย
เอาค้อนอันลายพอแพทย์นะตีอันมันจังบ่พลาดนะ
ข้อดูดตัว
อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวบอส ขอบคุณมากๆครับ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ต่อไปนี่ก็คันว่าได้บ้านได้เฮือนได้น้ำได้ในนี่ห้วย
คลิปนี้ก็ได้ เปิดภาพขึ้นก็สบายได้เฮือนใหม่นั่งแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เทิดคน งามเลยเนาะตู้หัวนี่เนาะ
แต่ฝนก็ตกเบิดมือเนาะสบาย
บ่แม่นฝนตกอันนี้นะ
มันยังมันยังซะ
อย่าพูดมันไม่ได้ตกดอก
อาทิตย์อาทิตย์นะไม่ได้พอได้บัดแล้วแล้วนะ
อืมพ่อแพทย์รัดคลิปบ่หรือว่าไหน
ใครเอาเงินให้ก่อนกินนี่เจ้าแล้ววะ
แม่น
พวกสองคนนี่ยังไม่ทันได้ให้เลยสามคนนี่
พอแล้วให้ผู้เดียวแล้วก็พอละ
เท่าอะนะเท่าอะนะใครเดือนเราก็มีรางวัลอีก
แม่ถ้าค่อยถ่ารางวัล
เออสิเจ้าท้ายนะเต้
เอาพอแพทย์สิเอารางวัลให้ค่อยว่าค่าค่อยตัดส่วนไม้เบิดผู้เดียวด้านนี่ฮะ
อันนี้
บ่แล้วด้านนั้นเด้เบิ่ง้เอา
โอ ด้วย
เรามีรางวัลให้ค่อยบ่
รางวัลกับบ่มีแล้วหมดเลยช่วยกันนี่แล้ว
ผม
แล้วมาติดป้ายเด้สามรางวัลมาเลย
อ๋อ ฮะบ่เป็นหยังซอยๆกันเนาะ
แม่น
ค่อยก็บ่ได้อ่าว่าอยากได้หยังดอก
ช่วยกันเนาะ
ซอยกัน
แม่น
อันใดที่เราซอยได้เราก็ซอยพอลูกแพทย์เลย
แม่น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 
เพราะว่าคอยดีใจขึ้นจากเก้าหลายร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบ
มันสบายได้เนาะ
เยอะแต่เก้านะสังเกตเบิ้งเห็นเราเล่ร่อนบ่มีที่อยู่ที่นอนคอยเศร้าเมื่อนอนจนบ่หลับข้อย
อันนี้เศร้าล้านบ่นี่
ข้อยคิดนำ
ยังเศร้าล้านนี่ไอ้าย
แล้ว ไม่ใช่
ใช่
อันนี้
เออ
เงินชาวล้าน
หน่วยสิบห้อยพันหมื่นสาวล้านนะสองหมื่นวัต
สองหมื่นวัด
ก้อน เออก้อนฉากอ๋อแต่พอลงขึ้นสูงทับบาทนะอาเทิดปัดปลูกหยังอะนะ
แล้วก้นยังเลยแล้วก้นออกมังน้ำเลย
เออ
เอาโอเค
บอ
ไปลงไปซอยผัวเอ้ยไป
คานเปื้อนบอ
ยินภาพมาบัดนี้ก็ได้พอเทิดบริยูซื่อๆแล่นลงไปให้คุณนะขยันพี่น้อง
คานเปื้อน
เวลาพักสูบยาได้นะนะ
ก็เสียบดักดักมาเถอะ
ลงมาสูบยาจากขึ้นอันเทิง
อย่าสู้
หลังคาเมื่อกี้นี่เนาะ
อ่า
ลงมาสูบยามันแล่นไปปลูกกันนั่นได้พี่น้องเลย
ความผลตกแล้ววะ
อืม
บ่ได้ถมบ่ได้หยังเนาะ
ใส่ระบายเพียกเออ
พี่น้องเนาะ
แล้วหาก้นต่อมันออกบ่ได้นี่
ไอ้เทิด ไอ้เทิดเราเคยใส่เพียกบ่ข้อยเคยได้ใส่เพียกเอาเหือพายพายเหือไปพายเหือนะก็เอาหัวมันไปก่อน
แม่น นี่พี่น้องเนาะ ดีใจ บ่เถิด ก้นต่อมันออกบ่
ไปเอาก้นมันไปก่อนไปพายกลับหลังฮ่า
เอ อ ก้นต่อเนี่ยรับมืออันนี้มันแห้งแล้วก็
ฮ่า ฮ่า ไปอยู่บ้านกระเป๋าเซ่นะ
โอ้ตัวนี้ต้องได้ไปจูดพุ่นแล้วนี่บ่เถิดเด้ย
เออเออ
จูดตัวกองนะเงาไหม้นะจูดอยู่นี่มันสิใกล้เฮือน
พอจูดที่ละน้อยเอา
ครับแต่ได้เฮือนนอนแล้วบาทนี่พอลูกแพทย์ได้ค่อยดีใจเด้
ดินดำนี่งามอยู่ปลูกผักปลูกหญ้านี่ผักอยู่ ดีใจดีใจ
ฝนตกมาก็บ่เปียกบาทนี่
ยิ้มไปปุ้ย
บ่เทิด
แล้วพาขังอีก
ทางน้องสบาย
ผาข้างเพิ่นกำลังมาส่ง
บ่ เออขุดอันนั้นออกบ่
รออยู่เดี๋ยวนี้ผาข้างมีอยู่แล้ว
พูดตอนหยาละมื่น
มันบ่ตายบ่เฮาชับเลยเฮาเสียบเลย
บ่ตาย
บ่ตายเนาะ
บ่ตายบ่ได้กลหากบ่ได้กลเหงาเด้
เออโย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 
คุณพ่อใหญ่เพิ่นเอาไม้ขึ้น
ว่าไงเพิ่นเอาไม้ขึ้นทางนี้เนาะ
อืม
พอยายอันนี้แหละเป็นคือพ่อคอเตียงมือน่ะนะ
ฮะ
เออ เป็นคือน้ำเบาของมือน่ะ
เป็นจะไดเป็นจะไดเอามา
ฮ่าฮ่า โบ
เอาภาพสบายก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะแผนยังไม่ได้ถ่ายภาพสบายครับ
ฮะ อื
ผักบอลลงมาสูบยาบัดคนหากไม้น้ำ
ม แม่นแม่น
อ่าสูบยาคิดแล้วก็จะขึ้นไปดำเนินต่อข้าว
เอา
มุงสังกะสีต่อพี่น้องเลย
สบาย มีหยังสิเว้าอีกบ่นี่
บ่มีมีแต่สิขอเงิน
โอ้
เอ้า
โห
ฮะ
บาทนี่
พอ
เงินมาแต่สายเฮ็ดเฮือนให้แล้วนี่นะ
พอไปเฮ็ดหยังเงินเนาะ
แม่น
ยาก็มีสูบแล้วก็ซื้อให้แล้วหั่นน่ะซองเขียวนี่เห็นบ่พอลูกแพทย์
เป้ายาซองเขียว สูบหน่อยๆแหน่สูบแต่ยาหลาย
บ่แม่นยาส่องเที่ยวยาจนนี่
จนนี้เลิกได้บ่จนนี้
สต็อปบ่มี
เลิกสูบได้บ่เลิกสูบจะเอาเงินให้
สต็อปยาสนี่
สบาย
ฮะ
ถ้าข่อยมาสองมื้อบ่เห็นเจ้าสูบยาข่อยสิเอาเงินให้
เท่าไหร่
สิบพัน
สิบพัน
อุ้ย
สิบห้าพันก็ได้
แสนข่อยสิให้นะ
แสนหนึ่ง
อ่า
เออเอาบ่
แต่คันคอยอ่านอันนี้เด้
เออ
ใครเด้
คันว่าเจ้าบัวได้
มันบ่มี
แต่ใคร
สูบยา
ประโยชน์
เด้
ถ้า
อะนะ
สองสามมื้อ
เจ้าบ่สูบยาได้จักสองมื้อนี่เอา
อ่า มันเลิกยาได้ยา
ยาได้บ่
ได้
ทุกชนิดแล้วค่อยสิให้บ่ได้น้อยเป็นแสน
แสนกีบ
อ่า
บ่เอา
บ่เอาหลายโพดบ่
บ่กุ้มค่า
เอ้า
ลงทุนมาหลายแล้วบอ
อืม
ลงทุนมาหลายเลย
เป็นร้อยสองร้อยล้านแล้วก็ลงถึง
ลงทุนมาหลายเลย
เออสองร้อยล้าน
แสนหนึ่งบุคุ้มค่าบบอส
คันว่าแสนบาทข้อยก็ยังบ่เคยเห็น
แสนกีบนี่แล้ว
ข้อยเคยเห็น ตู้ธนาคารหับนับเงินสิเจ้าเคยเห็นปะ
เจ้าเคย
แม่นบ่
น่ะ เขาติดเป็นกล่องเป็นแกดเป็นแกดโลกยานสิเจ้าบ่เคยเห็นเคยเอาจากห้าแกดนี่เอาบหลาย
อ๋อ มาช่วยพ่อลุงมีนะไอ้เทิดอย่าไปก้นนะเหงาอันนะ
ฮะ
พอแล้วบัดนี้มาอันซอยทางพอลุงเพิ่นก่อน เพราะว่าพอลุงเราบ่มีผู้จับนำทางนั้น
นะคนละสดเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไอ้าย คอสิเจ้ามีปองอยู่บ่อยู่นี่นะคอยมีลีนอยู่นี่นะซ้ำนี่ยาว
ลิ้นนะ
ลีนลีนอยู่ในอยู่ในอยู่ในคออยู่ในนี่
ผู้ใดสิมีคอผู้ใดสิเป็นปอง
น่ะ เจ้าบ่มีดอกคอยมี
ใจพูดก่อนก็ได้เฮาอ่ะ
บอกว่าเอาขึ้นไว้
น่ะคอยมีลีนเซยคอยถึกยังคอยถึกคอยถึกเป็ดแม่ป่า
เบิ่ง
แม่นบ่เก็ดแมวป่า
เออ เบ็ดเบ็ด
เบ็ดแมวป่า
เออแม่ป่า
ว่าดอก
อืม
ช่างเว้าแท้
น่ะ
เอาไปทั่วแท้จุด
นี่ไปถึกนี่นี่
เว้าไปทั่วที่
ฮ่า
ฮะ
ฮ่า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 
เป็นยังจะไปเกิดเกิดเกิด
แกแกเออเออ
มันเป็นยัง
ฝนตกแห้งแท้นะ
โหดแท้เนาะ
อ้ากินนะ
นก
แม่เขาสลันไม่มิก
ไผเหาะไผโหด
ผมพูดรอลูกแพทย์
โหดกว่าหมู่ประเด็น
เออ
เออบางอันนี้หู
อ่าพู้นหมอเทิดขึ้นไปแล้วพู้นพี่น้อง
ตาในในในหน่วยหูก็มี
พอลูกแพทย์อ่านตัวเลขเพิ่นเป็นสีขาวเพิ่นอ้างหมู่นะ
ว่าตุ โหดเลย
พอลูกเพจเรา
น่านับ อ่ะ
สูตรนั้น
เห็นยังนะ
คารวะ
คาราวะ
คารวะพ่อลูกแพทย์ตัวเลขเป็นสีขาว
สุดนี้เด้
ขอคาราวะ
บ่แม่น
เพิ่นกดเลื่อนลงมาให้เบิ่งหน่อยได้กี่นี่
เลื่อนลงมาให้เบิ่งนะ
กันละวันนี่ได้
ไปอาดสำคารวะจ้ะนะ
เพิ่น
ในใช้ต้มหอยนะเบิดแล้วต้มหอยนะ
ได้รับแล้วได้
ใคร
นี่
นี่ปะ
มือคอยเด้
แอนเพิ่นสิชื่อสปอนเซอร์นี่
มือไผเด้นี่เนาะสิกดกด
มามามาสิไปชื่อสปอนเซอร์นี่อยู่นี่มีอยู่
สบาย
ฮะเบิ่งมือคอยมันบ่
คอยพูด
ออกห้องห้างค่าก่อน
เพียงนะ
สบาย
ใจฮอดแล้วนี่บะ
เลย
ใช้อัน
อูนี่
แต่ฮอน
ใจเย็นๆขึ้นน้ำลวกไก่นี่
ต้มหอยนะเบิดอะ
เสียตา
อ่าแฮะคือบาทนี่
ใจมันฮ้อนคือก้อนน้ำแข็ง
ฮัลโหลฮัลโหล กำลังเพลงนะจ้า
ใจเย็นๆกระนำลวกไก่ใจฮ้อนๆคือก้อนขี้หมา
มันก็ใช่ให้ห่วยใจเด้อ
ตายอย่างเดียวพอน้องขอลองทุก
บ่แม่น
ก้อนขี้หมาบ่ใจฮ้อนๆ
ผู้ใดแอลรูดเด้อมาหาคอยเด้อคอยมีหางยาดี
ยานุคุมบ่
เอากระโปงมักพร้าวและคอยมีหางยาดี
ยยายังก็ดีโรคตับนะ
ดีโรคไตบะ
อ่ายายัง
คอยบู
เราเห็นยังนะเราไปอยู่ยังทางน่ะ
คันผู้ใดผู้ใดแอลรูดเด้อไปหาคอยโลด
ไม่ใช่นะ เราจะมุ่งไปทางไหนน่ะ ฮะ
หยัง
ถามพ่อลูกแผนได้ไหม
บ่ได้มุงทันได้มุงไหน
นานบักเทิดเป็นพี่เปรตแหละ
เราขึ้นไป ให้ลิ้นใช่บ่
บ่มีหัวแหละ
จำลองเหตุการณ์บ่
จำลองวัดเบิ่งนี่
เกียงเขาเอิ้นว่าเกียงสังกะสี
แม่น
เกียงไว้อั่นก่อเฮือนนั่นน่ะ
บ่แม่นเกียงนั้นนั้นคนละเกียง
บ่แม่นบ่ คนละเกียงบ่
อันนั้นเกียงไว้ตะปูนอันนั้นน่ะ
เอ อพอกำไพหนูจักอะไร
โดยสบายดีสบายดี
สบายดี
นี่ล่ะพี่น้องนาย
ไอ้ายในไส้ข้าวคายน้ำมันรถไถเด้
สิไปใช้หยัง
เอ้า สิเฮ็ดหยังน้ำมันรถไถฮะเอามาใส่ตะเกียงบ่
คอยสิไปเฮ็ดตะเกียบ
เออ
มี
นี่โซลาร์
อ๋อ
ได้แสงโซลาร์เซลล์
เซลล์เองคักแหละผู้ใดสิเอาตะเกียง
โซลาร์เซลล์บ่ฮุงบ่
บอกคอยอยากไต่ตะเกียบ
เอา
ยังสิได้ย้ายใหม่อยู่ได้โซลาร์เซลล์น่ะ
โซลาร์เซลล์นี่แหล้วจะง่ายมาเนาะ
แม่
แม่นเฮ็ดเรือนแล้วก็จะย้ายมาไว้เรือน
แมน เฮ็ดเดือนแล้วสะก้อนพี่น้อง
เหมาะได้มีผมมีอย่างไรเฮือนสบาย
คักคักคัก
ผมดู
แลอันนั้นก็
ได้เตียง
เ
มั่งอันนั้นก็
นี่แฮงคักเนาะอัน
ออ มีคนส่งหาบ่บอสแล้ว
ช่องหยังนะ
แอปชื่อเลข
แมนเพราะ
เขา
จัดหนัก
ว่า
ไอ้เทิด
แมลงนี่
บาบอสเพิ่นเคยซื้อเล็ก
ไปตัวซื้อเลขมือนั่นนะว่าบ่ได้ถึกเลขก็ว่าถึก
ได้อาจารย์เด็ดแล้วบ่บอสนี่
แม่นบ่
กับลุงคอยเออถึกสามแสน
แล้วมานี่เลขเชียวหยังฉันสบาย
โบ
บ่จักเลย
อืม
บ่ได้เงิน
โอเค
หือถุงมือมาถึก
พะไยพะไย นั่นพ่อใหญ่ใส่ปุ๋ยน่ะ
เราเผางัวแล้ว เรายันงัวไปกินข้าวเพิ่น
หมอเราใส่ปุ๋ยน้ำ
คันใส่ข้าว
ปูนะไอเหลื่อมปู ปูนะอันก็เอามาค้ามนะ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 ปู
ใส่ ใส่ข้าวสาม
พูดพูดพูดขึ้นมาอีก
ไอ้บอสฮอดอันชิปแหละ
อันใด
พูดตัวน้องเธอนั่งนี่นะ
ก้อนขนมฮอดชิปแหละ
คอมเมนต์
เขาอยู่ไปห้อยไอ้สร้างเขางงคอยคอยไปกินน้ำมัน
บืบบ่ได้เลยนะ
ไปกินน้ำก๊อกอยู่หันไอ้จะเคยกินบ่น้ำก๊อกอยู่ไปห้อยไอ้สร้างอยู่ในกลางดง
บ่ได้เบิ่มนะ ฮะ
บ่แล
บ่แล้
ว
มี
้ว
ไปสิ
น้ำก๊อกแล้วมีมีมีเตาถ่านพร้อมแล้วก็มี
อ่าสั่งสีลงนะฮะ
อันบ่
หยังแน่
คันว่าใส่สามแล้วบัดนี้แทกเบิ่งไม่เส้นพอแพท
มีส้นยางน้ำอยู่หัน
แทกเบิ่งไม่เส้นแล้วยังเหลือเท่าไหร่แล้วเฮ็ดคันใดบัดนี้
แล้วก็มีกุ๊กไฮใหญ่น้ำอยู่หันมีผักน้ำน้ำ
แม่นแม่นพูดเอาตัดเอาส่วนนั้นก็ได้จากผมยาวแต่ค่อยว่า
แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเขาจะเฮ็ดอันนี้จัง
เพราะว่าตัดตัดส่วนนั่นได้สามตัวได้สามได้สามพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็อยากได้เป็นหัวกันไดได้อยากให้กล้ายขึ้นเลยนะ
เออพอแพทย์ไปเลยนะ <laughs> พอแพทย์เมื่อลงพุงเลยเด้อ
อันนี้บ่
เฮ้ย
เอาค้อนอันลายพอแพทย์นะ ตีอันมันจังบ่พลาดนะ
ข้อดูดตัว
จะเฮ็ดแม่คันใดนี่เนาะ
โอ้ย
เป็นหยังมันนี่สิบอกเลขอันบาบอสบ่
ขึ้นบ้านใหม่ก่อนจังสิเผยเลขเนาะชาวบ้าน
อืม
เอา
บ่ลูกแพทย์ย่างขึ้น
จะได้เอ๊บอ่า
ย่างขึ้นแบบเท่แท้นะ
เว้าหยังกันแน่ข่อยยังบ่ทันได้เว้าซ้ำ
ถ้าชาวใบแล้วว่าเจ้าเมื่อบ้านดงพุงเหรอวะ
คลิปนี้ก็บ่าวไทยขอจบคลิป
ข่อยบ่ทันได้มือ
บ้านโคกพุ่นบ้านพอแพทย์เนาะ
ไป เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้า
บ้านโคกปานใดสมัยเอ้ย
มันพกบ่ไหวนี่
คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อ
บ่
แม่
แม่พี่น้อง
แล้วโคก
โคกประวาย
บู
ใหญ่
เชติโคกกะลนเชติ
ไม่ยังเหลือจะเสียนพอแพทย์
ไม่นะ
ลงไปเมื่อกี้นี่นับอยู่บ่
ยังยังยังทันได้นับ
เพราะว่าเขาสิได้
ตามที่เส้นนี้แล้วหาเส้นนี้แล้ว
สอง สามสามเซนนี่เนาะตอนที่เห็นอยู่สามเซนทางจ่ายดิ
หาเส้น ทางเทิงนี่ใช้สามพอแล้ว
สี่เซนเนาะแม่นบอกตอนนี้ยังเหลืออยู่สี่เซนบ่
ยังหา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 
เหลือหาบ่
ที่สองสี่หกหกเจ็ดเปิดผู้หนึ่ง
เรื่องเส้นมะนาว
สองสามสี่ห้าหก
แล้วเช็ดย่างกวางกระเด็กรอนี่นะ
ยังหกเซนพี่น้องเลย
ว่างบ่เข้าบ่เอาบ่มันบ่คักบ่
มัน
กว้างมันบ่คักบัดนอนบัดนอนหอมๆสองคนกองกันเนาะอยู่แล้ววะ
อย่าศาสตร์มาเด
ว่าหยอกสบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
้ คักแล้วอันนี้นะสบายคักแล้วคักแล้ว
มันกว้างบ่ดีบ่ไว้เครื่องไว้ของก็ได้หลายนะ
เออจับเลยบ่เถิดจับแน่นเลย
แล้วนี่นี่ก็คอยเช็ดขี้ตะไคร้นี่
เอาตะปู
ตอกถึกกันไว้เด้อ
บ่ใส่หมูบ่บ่เถิด
ตอกถึกตะปูพอแผ่น
โอ้
เอาเล่มไม้เด้อตอกแบบว่ามัน
โอ๊ย
ปุ๊บแล้วเปลี่ยนทันที
ถึกจนจนถึกกันเอง
สิไปใช้อะนะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยตี
ยังนี่
เฮือนเจ้านี่แม่นหยัง
อย่าปากอย่าติ้งอย่าหายใจเพิ่นเว้าดี
งัดออกเลยตัวนั้นงัดออกเลย
จากลองเลยสิเจ้ามุ่งอันนี้นะสิเจ้าสอดนี่จากลอง
อันนั้นเป็นแล้วเนาะ
ต้องถามถามบอเทิดเด้อ
เออ จากลองไงเธอจะใส่นี่จากลองจะสอนนี่
สองร่องหมอสามร่องบอเทิด
ลองแพนแล้วจากลอง
เราอยากจับได้แบบนี้นะ
และยังอะนะ
จะได้สบาย
หนึ่งศูนย์เก้าบ่บ่แม่น
ต้องศูนย์เก้าบ่แม่นบ่
หนึ่งศูนย์เก้าเลขบ่บอกเลขบ่นะ
บ่แม่น
เด็กเด็ดเด็กเด็ด
โอ้ยเอาไปใกล้เสื้อให้ก้อยได้ก้อยเจ็บนี่
ไอเสือกบอเทิดแล้วแกเป็น
ตาลิ้นน้ำก่อน
ดินน้ำในสาย
กูอยู่วังผู้
ฝนตกกากากว่าสีดินน้ำบ่หนาวบ่
อ๋อตก โอ โอเค พี่น้องเอ้ยบาทนี่กู
เออเออกดคีย์เตือนขาดฮะ
ตอกอันละสองเหลี่ยมรถบ่เทิด
ตอกแล้วบ่ว่าเทิดตัวนี้ ยับขึ้นมาอีกได้ตัวนี้หันกลางหันกลาง
มันแม่นบ่มาเกิดนี่นะ
เจ้าเจ้าไปตู้ข้างนั้นก็ได้ขอยชูขึ้นมาตรงนี้นะ มาตอกเลยบ่
คนขี้ยังมีสองอันเว้ย โอ้ยใช่
เราสิใช้สามตัวแล้ววะ
ใส่สาม
สามตัวกับ
เออ
ใส่สาม
หารกลางแล้วแหล้ว
เพราะว่ามันนั่นนี่ได้บ่ลิพอดี
ยังบ่ได้ท่านตอกที่ตัวเทิงนี่ฮะตอกแล้วบ่
เรื่องนี้ยัง
ไปอยากได้แจกใส่น้ำเลยเด้อ
คือบ่ตอกตัวเทิงก่อนค่ะตอกตอกตัวเทิงตัวกลางเลยจึงวัดเอาโลดสบาย
ใช้น้ำแบบใด
เออ
วิชาการของของเพิ่นได้
โอ้วิชาการอะไรวิชาการมันเนาะ
ไปขั้นห่างบ่ได้เด้เขาต้องตอบที่ไปก่อน
เอายับลงมาอีก
เบาดีว่าได้เบิ่งอยู่ทางลุ่มมา
เพราะว่าตัวนี้เฮากันสิ
แน่ดูนี่แน่ดูนี่
ตัวนี้เฮาก็สิได้ยับลงอยู่แล้วนี่
บ่บ่บ่
แม่นมันตอกยากเลยฮะ
บ่ตกคือ
นี่แล้ว
เออกดขี้
แม่นข่อยว่าตอกตัวเทิงแหละ
ไปเปลี่ยนใหม่
ตัวกลางเลยเฮาแนวอะไรสบายข่อยว่าสะใจข่อยนะ
ตัวตัวนี้หันเฮาเอามาใส่
ตัวเนยอะเออมันสิบอกภาษาเราตึงเลยตัวเนยเอ้ยอะ
เฮาสิตอกทางกะสียากได้ไปเลย คือเธอเอายับลงมาอีกจังหน่อยเธอ
เออเออบอกบอกแล้ว
เฮ้ยไปอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็อันนั้นมาเถิด
ขึ้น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 
ชุบไปข้างนั้นอีกบ่หน่อยหนึงฮะ
เล็กเนาะฮะ
มาเถิด
แนมมึงอยู่แนมอยู่
เอาไปพูดอีกหน่อยหนึงว่ะ
เล็งมึงดู
เจ้าเอาข้างนึงมันเพียง
ได้บ่ได้บ่
ให้กำลังใจทั้งไอ้ายเทิดเพิ่น
โอเคป่ะ
นี่ได้
ดีใจขนาดพี่น้องทางงานว่าน้องสบายเพิ่นมื้อนี้ดีใจ
เบิ่งดูบ่ดิ ยิงไว้อยู่น่ะ
อย่า
สุดๆดีใจขนาดเลยข่อยเบิ่งนี่ฮะ
เพียงบ่ในเบิ่งดู
ยิ้มรักอมยิ้มอยู่ผู้เดียว
มาแม่น
บ่แม่นจังได๋หันปินหน้าไปทางพุ่นหัวยุ่งๆ
นี่
ค่อยนี่ก็ว่าโอเคบ่
ไม่เศษดิ
ไม่เสร็จในสาย
สิเอาไปเห็นยังไม่เศษนี่
เอาอีกนิดนึงเนาะ
ยังบ่แล้วได้น้องใบเอ้ย
อีก
ชุมายังสิเฮ็ดคันใดแล้วก็ตอกไม้เซ็นตอกผากระจาดแอม
โอเค โอเค
ให้เจ้าบอนนอน
โอเคแล้วว่ะ
กันฝนกันลมให้อีกเฮ็ดประตูให้อีก ยังบ่ได้แม่นมาเสร็จได้ฮะ
ฮะ
อย่าบังกล้องให้ขอเฮ็ดเพียงนะ
เราดีใจเรายิ้มไปเป้ยอยู่ยิ้มอยู่ในใจเราเดี๋ยวนี้ฮะ
ยังนี่ให้ค่อยติดอีกแบบ
เอาเข้าอีกนิดนึงแต่ว่าเถิด
ดีใจเพิ่นมายืนบังกล้องกันอุ้ยเอ้ยใบเนี่ย
เจ็บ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 โหลดตัวเอง นี่ นี่
เฮ็ดหยังอะนะ
จับเลย
อะบาดนี้พี่น้องเลย
เบิ้งอันนั้นของเจ้าห่างกะละแม่นมาดึงเอาดูนี่ดึงเอานี่ดึงเอาดึงเอาส่วนไม้นี่ลองบนนี่แต่ก็ดึงเอาส่วนนี่ใส่นี่เอามันลงแล้วนี่มันจังดีเนาะ
เรียบร้อย โอเคลงไปเล่นด้วย
อ้า เอี้ยเลย
อะกาศยังมาทันได้มาว่าจะมือ
เอาไว้อาศัยโลดแมลงค่อยจะขึ้นไปนอนคนเดียวค่อย
มาก่อนเที่ยงค่ำคือมื้อ
เอามาคืนนอนในเตียงอะไรกับพี่โพ
โอเคบ่บ่เทิดสายตาที่ว่าแม่นยำ
ใส่ตรงเสือเจ้าก็ได้บอเทิร์นแมทฮะ เดี๋ยวมันจะเทือนตกใส่ตรงเสือก็ได้
กระเม็ดเคยทิพมือนั่นนะเห็นปะเคยทิพอยู่ในกลุ่มนะเคยเอาก็ได้กระเม็ด
ได้เลยเนาะ
แม่นแม่นโอเคโอเค
โอ้ยกระไทยใหญ่พอดีปิ้นไปปิ้นมา
คาถาคาถาหยังก็
กระไทยใหญ่นะพี่สวน
โอ้ย
ว้าวไป
ว่าวไป
เด้
ตัวทีบ
สุทีบแล้วบัดนี้ฮะ
นะเด้
ไอ้มาเสือ
ไม่ตอบว่านะ
มัน
ว่าวไปแล้วโลเล่ๆเหรอ
นี่
ได้แล้ว
ยังอันนี้ไอ้จะเบิ่งดูนี่
เจ้าตอบแล้วตัวลุ่มนะ
แล้วก็ไปตอกว่าตอกค่ายแล้วก็หนัก
จักแล้วข้อยก็บ่จักแล้ว
ได้แล้ว ได้บ่
โอเค
ของหยังอะนะของหาเงินหาคำได้บ่นะ
บอแอน
ของหยังจ้ะ
อันนี้เลย
บ่ตัวนั้นเฮาบ่ทันได้ตอก
บ่ฮู้น้ำเจ้าเหลวไผสิฮู้น้ำเนาะบ่บอด
เฮาสิดึงเอาตัวนี้ตัวนี้แหละเฮาสิไปดึงเอาตัวนั้นแล้วก็ตอกเลยนะ
แม่น คันแบบน่ะเนาะ
ตอกค่ายเอา
แม่น สุมอายบ่ฮู้ดอกตัวนี้ฮะ
โอเทิร์นว่าจะไหนนี่
หืม
ยังเบิ่งดู
เดี๋ยวว่าได้ไหน
จะ
เบิ่งเบิ่ง
ปิดได้ปะ
หืม
เอ้ย
ตอกเลยบ่
ตอกตัวเทิงนั่นนะตัวเทิงนะตอกส่วนนี้แหละไปตอกส่วนนั้น
เออ เออ มันบ่โลก
ไล่ตอกตัวเทิงฮะ
ไอ้เด้อ
เออ
ฮ่าไอ้นี่เป็นยังก็แต้มสีแบบนี้วะ
เออแทกตอกตัวเทิงฮะยับลงมาอีกแล้ววะได้บ่ฮะเออ
แค่ตาแมทแหล้ว
เออตอกสังกะสียากไหม
ได้เนาะ
โอเคโอเคโอเค
ตอบไปได้นะ
เอาข่าวใส่ข่าวตามตัวดิ
สังกะสีมันสิบ่ยื่นขึ้นมาหลายโทษบ่
อันนี้ให้รับเข้าอันนี้นะ ไม่ให้เพื่อนคน
แล้วมันตอกบ่ได้แล้วบ่บ่เด้
ฮะ
แล้วตอกสีบ่ได้
ยันตอกสังกะสียากบ่
แม่นอื่นก็มันง่ายพี่มันบ่เป็นหยัง
อ่าจะเอาจะเป็นการร้ายไอ้จัดเถิดได้มีป่ะบ่มี
นี่แล้วจันเทิดแล้วเนี่ย
ขยันอหลีเนาะ
ลูกไปได้อยู่ในซองยาสูบหัวโลนๆนี่
ต่อไปจะได้เงินงามแล้ว
ได้กันงามแล้วได้กันงามดีใจที่ไป
หืม บ้า
ไปวัดพุ่นก่อนมาเถิดวัดสดพุ่นแหละ
เออพี่ตั้งพี่
เออเออ
มาแม่ถามมาอือหือ
จะจื้อแล้วบ่บ่เธอรับเป็นของแท้กี่บ่จื้อ
แทกแมทก็เป็นอีก
วัดเบิ่ง
โอ้บ่ธรรมดาเด้คนแทกแมทเป็น
เก่งแล้วเนาะ
เก่งอะดีเนาะ
อ่า
นับเลขก็เป็นพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยนี่จะไปกระตรงน้ำฝนมาแล้วก็หาเนี่ยมาตรงอีก
ยังอยากคุยมา
น้ำแข็งหิมะแล้วน่ะ
คุยมา
ผู้ใดที่ว่าแล้วนะหิมะหิมะน้ำก้อน
หิมะว่าวคืออยู่ภูเขาหิมาลัยแท้นี่
บอแมน น้ำยังนี่นะ
น้ำแข็ง
น้ำเห็ดน้ำเห็ด
ไม่น้ำก้อนน้ำแข็งบ่
บอก
น้ำก้อนเนาะ
น้ำเห็ดพ่อแม่มาไปถึง
มีเฟซนี่แหละลุยแฮงอะไร
เดินนี่นอนนี่ถ่าย
กว้างแฮงเนาะเฮือนเห็นแล้วเนาะ
เดิน แอมขาแอมก่อน
ทำเพื่อตู้แพทย์แล้วนี่
โอ้กว้างอีกโอ
บัดเฮ็ดแล้วนี่บ่ได้หอมเนาะเฮ้ย
บ่ได้ดอก
ว่างดีแล้วมึงแน่บัดเฮ็ดแล้ว
เห็นนะ กว้างแล้วกอออกแล้วนะ
พ่วงแล้วโอเคแล้วฉัน
สุดยอดอะไร
หือ
พักอยู่บ่เฮือนน่ะ
ว่าเพื่อตู้แพทย์มันเราห่านห่านเนาะ
อ่า
เออนี่แหละ
เดี๋ยวอยู่สองคน
ว่างดังเพื่อนดังไพ่ก็มีงามคักเฮือนหลังนี่
ความสะอาดสูตรเคลียร์พื้นที่
สะอาด
ปลูกบ่ผัก
หูสะอาดตาทรงโมเดิร์นเข้าหูเข้าตา FC อีก
ปลูกนี่เนาะ แต่ว่าต้องเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังก่อน
เข้าเป้าปานเฮือ เข้าท่า
งัวบ่กินดอกคนนะมันงัว
มันสิเข้ามาเหยียบมาหยังแล้วบัดเจ้าไป
หิวนอนแล้วมานอนได้
คนกะ
ใช่สกู
ไอ้เทิดบ้านนี่บ่ต้องไปเร่ร่อนไปที่อื่นไอ้เทิดเลย
ไป ไป
บัดนี้ต่อไปนี่มีแต่สิแทกยาเส้นบ่มาบอส
ปลาแตวก็มามาเบิ่ง
คือว่าจังไดนี่ฮะ
ฮะ
แทกยาเส้นบ่ไม่เขาหูจักไอ้นี่มันยังเหลืออยู่
แม่นแล้ว
ใส่ข้างจักตูบ่จัดโอ
สาวสบายเจ้าไปยังบ่หก
ข้าง
ข้างละสองสองสี่หก
ข้างละ ช่องโตนี่แหละ
เอาเลยบอกกูมาให้ไปเหยียบเรือนเรา
เส้นหนึ่งได้บ่สอง
เจ้าไปส่งแล้วบ่
ตัดครึ่ง
ก็ได้แล้วสองเม็ดเนาะ
แล้ว
ข้างทางบ่บอสนี่โอเคอยู่
ข้างข้างนี่น่าสิได้อยู่นี่
แม่นถ้าว่าข้างข้างนี่บางเทื่อก็ได้อยู่จ้าแหละ
ได้ เจ้ายืนมากว่าบ่บอสเจ้าบ่ได้ฮอดสองเม็ดนะหัวเจ้ามันทุกคุ้งพี่
ยังไงมากตัวนี้ออกนี่ เทิดนี่ออก แม่น
เหลือเพื่อไหมเนาะโอ้แม่แตวมาจอบมาคอยอีกแล้วบาทนะ
เอ้ยมาให้กำลังใจอันลุงบัดนี้ฮะมาจ่อเบิ้ง
มาแต่เช้าผู้ใด
ต่อติดต่อแล้วข่อยว่าดี แต่เจ้ายาวสองมื้อนี่ข่อย
เป็นจังไดปะ เป็นจังไดบัดนี้ขึ้นหน้าไปหลายอยู่ฮะบัดเนาะ
เออ
ใกล้อย่างแล้วเลยฮะพากันเล่งมือซอยกัน
งามงามงาม
งามบ่เป็นบ้าน
งามงาม
กลับเนาะได้แล้ว
เลยเลย
แบบนี้ก็เป็นแต่อยู่แต่เช้าเลยแหล้วว่ะ
ได้ได้แล้วเว้า
ทีมงานกับพากันเร่งเบิดมือมื้อนี้ฮะ
อืม
ต่อยกันต่อยกัน
ซอยกัน
โอ้ขอโทษแหละต่อปลาย
ตอนนี้ยังทะเลาะแต่อันผากระจาด
ขอโทษนี่ก็เป็นเนาะขอโทษเนาะ เออก็นึกว่าเพิ่นบ่เป็นเด้เพิ่นแฮงเก่ง
เห็นแต่เช้าผู้เด็กกับลูก
เออเฮามาเพิ่นมุงสิแล้วเด้อได้ฮะโอเค
เก่ง ใด
หัวไหมหัวได้ไหมพ่อแพทย์หัวได้ไหม
ฮะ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 นะ
หัวแบบใดบ่นี้
แบบว่าหัวแบบดีใจเด้
โอ้ดีใจอยู่
เผารีบมักพังเสียงพ่อแพทย์หัว
บ่มันว่านะ
สิบ่
หัวหัวจะปกติจะดู
เดี๋ยวนี้เราสิแล้ว
เออลูกแพทย์
โอ้
อ่
พี่น้องเอ้ย
ก็หยอกก็หัวกันพี่น้องเอ้ย
าแต่หัวยังยึกยึกเขาได้ตัวต้มมือนี่
ข่าวตัวสุดท้ายบ่ได้ออก ไก่ห่างสังกะสีไปที่บ่เทิด
ไม่เส้นนี่ไม่เส้นนี่ยังเหลืออยู่หกโตเนาะ
ข่าวตัวสุดท้ายนะ
พอดีปรับเลยสิมา
พอดี พอดีพอดีเพราะว่าเราเอาเพื่อตามที่เพื่อไว้กับพอดีเนาะ
พอดีใครเคยเห็นเรื่องแล้วมันบ่อยากพอกันเฮา
สุดยอดอลีเมาลิ
ไล่คมไว้ตัวนี้
อันนี้พอมันคือเอามีแล้วเห็ดไว้อย่างนั้นเนาะเผื่อไว้ลำตัวสองตัว
เห็นบ่
ป้าโต
สามสี่ตัว
บ้าวจัดโอเก่งอะลีนี่คือจอมยุทธได้นี่
จอมหยุดเด้นี่
แน่นเพราะว่าคาดคะนี้ไม่ผู้ดีเป๊ะเลย
จอมหยุดเด้นี่
จอมยุทธอะลีพี่น้องเอ้ย
เบาลิ
อย่าวู้นะสวัสดี
เห็ดหยังเบาลิ
อย่ามาเยี่ยมมาคอยอะไรพูดพูดพูดเยี่ยมกับเบาวัดคน
เอาพี่น้องเลยเนาะ
อ่ะพอแผดเรื่องพากระจาดต่อ
อากาศยังรอถ่าคือเบาไหม
จังได ตอนนี้ทางบาบอสเพิ่นนั่นอยากใส่ไม้เส้นหักถ้าเราผ่ากระจาดมาก่อน
คือ ใช้ไม่เค้นไปก่อนก็ได้ เพราะว่าคือข่อยโทรหาเพิ่นกินไหนเพิ่นก็ยังบอกว่าอีกชั่วโมงหนึง
ใส่ไม้เส้นมาก่อนบ่บาบอส กลับมาอีกชั่วโมงหนึงอีกแล้ว
โทรอีกก็สิได้อีกชั่วโมงหนึงคือเก่าแหล้ว
ตอนนี้ก็ใกล้จะฮอดสี่โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้ายอดถ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเรียกหลายบ่าวคำไผ
สี่โมงเลยเนาะอดใจรออดใจรอพี่น้อง
โอเคพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝากติดตามและกดไลค์กด
เพิ่นว่ามื้อนี้บ่
อยากจุกจนมาได้โทรศัพท์ข่อย
แชร์แหละพี่น้องเนาะจังไดก็บ้านชาวไปบ่าวเทิดพี่น้อง
อ้า โทษพี่น้องเอ้ยบาบอสมื้อนี้เพิ่นพักผ่อน
นี่ละโอ้หลังใหญ่พอสมควร
ได้แห้งหลายแล้วเพิ่นจะมา
เอ้า
นี่นี่ไปเบิ่งมุมตรงนี้
ตัด
ป้าแต๋วบุกบ้านนั่น
ไม้
ได้บ่
นางไปอีกแล้ว
เส้นให้บ่เทิด
ป้าแต๋วบุกมาดูว่าเมื่อเช้านี่กับมาพ่อป้า
ยังนะนะได้เราก็จะพบมา
มา
โอเคพี่น้องจะได้
มาคุ้มมาคนคนนั้นใส่ขาวทั้งคนให้มุ่งว่ะ
โอ
โลด้
อ่ะสิได้จบคลิปซำ
มาแต่เช้า
มื้ออื่นนี่คัน
นี้แล้ว
ชื่องัวมา
ค่อยก็ได้
ไหนจบไว้แท้
ลาบเลย เอิ้นป้าแต๋วมาเนาะ
บ่อาจารย์ FC เพิ่งบ่ฮอดมันยาวพอสมควรแล้วเด้
แม่นให้ป้าแต๋วมาเป็นแม่ครัวบ่หรือว่าซื้อมาเป็น
บ่แล้วผู้ใหญ่
จบคลิปแล้วได้พอลูก
ชุดเลยบ่
ให้บ่บอสเป็น
แพทย์ได้อะสำบายด
พ่อ
สำ
ี
ครัวนั่น
บายดี
ป้าแต๋วเป็นผู้ใหญ่มาเป็นผู้ใหญ่แล้วมื้ออื่นนี่คันมันแล้วแล้วผูกแขนแล้วเลยได้
โอ้
แม่น
แขนผูกแขน
โดยโดย ให้ป้าแต๋วเนี่ยมาเป็นผู้ใหญ่ในพิธีขึ้นเฮือนบ่
แม่น
แขนเอาเลยเดือนนั้นได้หมื่นนี่
มันบ่พอน้องแผน
สิแล้วบ่
ไปต้องจิตทันบ่จิทันแล้วก็
แล้วบ่ยังบ่ทันแล้วได้ยังบ่ได้ใส่ฮอดทางกระจาด
เอาน้ำ บ่แล้วทำมาแล้วแล้ว
บ่แล้วก็ขึ้นได้บ่แล้วก็ขึ้นเพราะว่ามันนอนได้แล้วเด้
ขึ้นเอามือเด้
เป็นเอามืองามบ่งาม
อ่า
เพราะว่าเฮือนนี่ต้องขึ้นก่อนแล้วได้เพิ่นเนาะเอาบ้านข่อยไว้นั่นได้เนาะ
แล้ว เห็นแล้ว
วันแรกก็ต่อเติมตามรางไปเรื่อยๆบ่
แม่น
อ๋อ
มาเอิ้นได้มันก็แล้วอยู่แล้วเด้
มีแต่ว่าเอาเฮ็ดคันใดนี่แล้วขึ้นไปก่อน
ให้เบากับไพ่บ่เห็น
เออคันใดพอได้นั่งพอได้เป็นนั่ง.
แม่